ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เราจะมาดูเป็น EP 2 ของเรานะ ตั้งแต่เราเริ่มปลูกกล้วยออกหัวปี อันนี้เกือบครึ่งปีนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เริ่มแก่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกอันนึงนะคะ สุกแล้วค่ะ จะบอกว่าพื้นที่เล็กๆนะ ไม่ได้เยอะอะไรตรงเนี้ยค่ะ มีพื้นที่อยู่หน่อยเดียวเองอะแต่เราก็ปลูกกล้วยเอาไว้ทานกันได้ค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวปีนขึ้นค่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วค่ะ เกือบครึ่งปีนะคะ ตั้งแต่เป็นหัวปี ก่อนออกหัวปีก็ฝ่าเขาจะโตประมาณปีหนึ่งอะที่เขาจะเอาหัวปีออกให้เรา แล้วก็อันนี้คือผลผลิตที่ได้นะคะ ก้านใหญ่โตมีร่องรอยนกกินนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ก็กล้วยน้ำว้าไทยมีประโยชน์เยอะนะคะ ใครที่เป็นโรคกระเพาะตอนเช้าอ่ะทานนะ2ลูกเห็นว่าช่วยเคลือบได้ แล้วก็มาทำกล้วยตากกล้วยบวชชีได้เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ที่มีอยู่นิดนึงนะคะ ตรงนี้เราก็แบ่งส่วนหนึ่งปลูกกล้วย แล้วเขาก็แตกหน่อออกกอเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวพอเราตัดกล้วย อันเนี้ยเราก็จะตัดทิ้งเข้าไปนะคะ เพราะว่าต้นกล้วยต้นหนึ่งอ่ะเราจะมีลูกได้แค่ครั้งเดียวนะคะ เราก็ต้องตัดออกแล้วเขาก็แตกใหม่ เพราะนั้นกล้วยน้ำว้าไทยนี่มีประโยชน์มาก และผลผลิตกว่าจะได้ช้ามากค่ะเพื่อนๆกว่าที่เราจะได้ทานค่ะ อันนี้ก็ผลเหลืองสุกคาต้นแล้วนะคะ ก็ให้นกกินบ้างอะไรบ้างค่ะ ก็1ปีนะคะฝ่าจะออกลูก แล้วออกลูกเนี่ยต้นหนึ่งก็ได้แค่เครือเดียวเองค่ะ ก็อันนี้ก็มีประมาณ10หวีค่ะ จะมีเวลาออกลูกนี่ผลจะออกเรียงสลับเลยนะคะ แล้วก้านก็ไม่ต่ำกว่า10ลูกค่ะเพื่อนๆค่ะ เขาก็จะเป็นหวีหวีของเขาแบบเนี้ย ก็เป็นอะไรที่ได้ผลผลิตเยอะพอสมควรค่ะ ก็คุ้มกับที่เราปลูกไว้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเก็บกันนะคะ ก็อันนี้อีกเครือหนึ่งนะคะ จาก EP 1 เพื่อนๆจะเห็นว่าหัวปีเราก็มีแค่2หัวนะคะ1ปีต้นจะออกเพียงครั้งเดียวนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ทันสุก เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เขาสุกคาต้นก่อนเนาะ ยังไม่ต้องเก็บ เพราะปล่อยให้สุกคาต้น เพื่อนๆจะเห็นว่าหวีเนี่ยเวลาเขาออกเขาจะออกเรียงสลับนี้นะคะ แล้วก็ก้านหนึ่งของเขาเนี่ยจะไม่ต่ำกว่า10ลูกค่ะเพื่อนๆ ก็คือเยอะมาก ส่วนเวลาเราตัดเขาออกเนี่ย คือต้นเนี้ยก็เราก็ต้องตัดทิ้งนะคะ เพราะเขาจะไม่ออกลูกให้เราอีกเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดอันนู้นกันนะคะ เพราะว่าเขาสุกแล้วค่ะ อันนี้เราก็ทำการตัดแล้วนะคะ คราวนี้เราก็ดึงลงมาเลยค่ะ โอ้ว้าว my god <laughs> ตกลงมาแล้วค่ะ เอาละค่ะ โอ้น่าชื่นใจจังเลยปลูกจนได้กล้วย โอ้หนักมากเลยค่ะเพื่อนๆมันไม่ใช่เบาๆนะเนี่ยโอ้ยเยอะมากเลยค่ะ เนี่ยดูดิคะ ออกเรียงสลับกันแบบนี้ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราก็ อันนี้ก็นกกินไปบ้างนะคะ ไปค่ะ เพื่อนไปดูการออกหวีของเขานะคะเขาจะเรียงสลับของเขาไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปตัดเขาออกดูนะคะ ว่าจะได้เยอะไหม ค่ะกล้วยน้ำว้าไทยเนี่ยมีประโยชน์เยอะนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ก็เฉือนออกนี้นะคะ1 ปีก็ จะออกสักหนนึงเนาะเนี่ยเวลาเขาออกลูกนะคะเขาจะออกเรียงสลับเนี้ย แล้วก็เฉือนแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เยอะเลย ค่ะ ก็เอาให้เขาจะมียางเหนียวๆของเขานะคะ คุ้มนะคะเวลาออกลูกออกเยอะมากเลยค่ะ มีที่อยู่นิดเราก็สามารถปลูกได้นะคะจำกัดเขาได้ ไม่จำเป็นต้องมีที่เยอะนะคะ ใบตองก็ใช้มีประโยชน์ค่ะ ทำลอยกระทงก็ใช้ใบตองเนี่ยค่ะ ค่ะนี่เห็นไหมคะเขาจะออกเรียงสลับกันอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ กล้วยน้ำว้า แต่เสียดายตรงที่ว่าต้นอะพอออกลูกครั้งหนึ่งอะต้องตัดเขาทิ้งละ แล้วก็ลำต้นกล้วยเนี่ยเอาไปให้หมูกินได้นะหมูเขาก็กินเป็นอาหาร ค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆมีเล็กบ้างใหญ่บ้างอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วแต่บางทีไม่อยู่บ้านก็ไม่ได้รดน้ำ ค่ะ ก็ออกเป็น10นะคะ2 4 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17ลูกค่ะ ก็เยอะนะ2 4 6 8 10 12 16โอ้ เขาก็ออกให้เยอะนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ผลสุก ก็จะหวานอร่อยของไม่ได้ฉีดยาไม่ได้บ่มแก๊สนะคะ ก็ ฐานของเขาจะเป็นอันเนี้ย ก็จะมีความแข็งแรงมากโน้มรับน้ำหนัก ได้เยอะเลยค่ะ ก็อันนี้เดี๋ยวไปให้นกกินเรียบเลยค่ะนกหรือกระรอกเนี่ย ค่ะ ก็สัตว์กินได้เนาะคนก็กินได้อยู่แล้ว ทำแกงบวชฟักทองถ้าผลดิบๆนี้ก็ไปใส่แกงได้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆทำใส่แกงเผ็ดก็อร่อยนะคะ ค่ะ ต้นเท่านี้ก็ได้ผลผลิตเยอะนะคะเนี่ย โอ้ work มากค่ะ เห็นไหมคะ กล้วยน้ำว้าไทยมีประโยชน์ค่ะ ก็ได้หลายหวีเลย1 ปี1 ปีกับอีก6 เดือนค่ะ <laughs> กว่าจะได้ผลผลิต ค่ะก็เหลืออันนี้อีกอันนึงนะคะ ก็อันนี้ยังไม่ต้องตัดเพราะเขายังไม่เหลืองปล่อยเขาแก่เต็มที่เพราะเราไม่ได้เอาไปขายทำแต่ว่าถ้าเป็นร้านที่เขาเอาไปขายอ่ะเขามองเนี้ยมันแก่แล้วเขาก็สามารถตัดไปวางขายตามตลาดได้นะคะ อันนี้เราปล่อยให้สุกคาต้นเลยค่ะ ส่วนต้นที่เราตัดไปแล้วนี่เดี๋ยวต้องตัดทิ้งนะคะแล้วเขาก็มีต้นใหม่ขึ้นทดแทนอย่างเงี้ยค่ะกล้วยเขาจะขึ้นทดแทนของเขาใหม่เรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นปลูกต้นหนึ่งเนี่ยมีทานตลอดเลยออกแทรกเต็มไปหมดเลยค่ะต้นเล็กๆแต่อันไหนถ้ามันเบียดมากเราก็ต้องตัดออกนะคะ ค่ะเพราะว่าพื้นที่มีน้อยมีจำกัดค่ะเดี๋ยวตัดต้นนั้นออกค่ะ เห็นนะคะกล้วยน้ำว้าไทยมีประโยชน์มาก ปีกับ6 เดือนกว่าจะได้ทานนะคะ <laughs> ค่ะ ก็เพื่อนๆดูจาก EP 1 ได้นะคะที่เราถ่ายทำไว้ตอนที่เขาแตกเป็นหัวปีค่ะ อันนี้ก็คือความสมบูรณ์ของเขาโอ้เป็นที่น่าแปลกใจมากออกทิ้งออกเยอะ10 กว่าลูกนะคะอันหนึ่งออกเรียงสลับแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ โอเคนะคะกล้วยน้ำว้าไทยค่ะคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ